โอเคไม่พี่โอเคเฮ้ยพี่เอาเลยผมกำลังส่อง sniper อยู่แล้วพี่ปาตัวนี้แล้วก็ผมจะเห็นชัดเจนเลย ปา
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอก ช่องเฮียอะไรก็ช่างมันเถอะวันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ Minecraft สร้างโลกใหม่ สร้างไว้บู โอเคสร้าง อาจจะได้ยินเสียงเกมเบาๆนะผมปรับ เพราะคราวที่แล้วอะหายปุ๊บไอ้ที่เสียงโคตรดังเลย เสียงแม่งอย่างดังเลยแล้วก็ตัดต่อไม่ได้เพราะผมลดเสียงด้วยเสียงผมก็จะหาย โอเคอยู่ในโลกกว้างใหม่อันใหญ่ยิ่ง ลำแรกเราต้อง อุ้ยแหลก เก็บ อยู่แถวนี้รู้สึก ไม่ค่อยดีมากเลย ตรงนี้มีหมู2ตัว แถวนี้มีหมู่บ้านนี่เสร็จนานแล้ว แถวนี้มีแม่น้ำผมกะว่าจะสร้างตรงนี้เลย ไม่มีปลาหมึกด้วย ย้อมแมวย้อมแมว ตรึ ตรึ เอาสักเท่าไหร่20 นาทีไหมเล่นสัก20 นาที อาจจะเป็นการดีหรือการ ชั่วไม่รู้ ถ้าทุกคนที่สร้างบ้านได้ เริ่มแรกเราต้องสร้าง อยู่ในถ้ำก่อนสินะ ก็ตัดต้นไม้มาอะไรกัน โอ้ได้9ไม่สร้างโต๊ะครับ เอากดผิด กดเห็นภาพไปสวยเนี่ยผมลงรีซอร์แปะ ขั้นแรกเราต้องหานี่ก่อน แล้วจุบโต๊ะคราฟไปด้วยครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบเอาแผนที่มาด้วยเขาจะไม่รู้หรอกว่าอยู่ไหนเนาะ แล้วควรที่จะ อยู่แถวสปอนช้างนะสปอนช้างหมายถึงอะไรนะครับสปอนช้างหมายถึงจุดเกิดแรกที่เราแบบสร้างโลกปุ๊บแล้วมาอยู่ตรงไหนนะเขาเรียกว่าสปอนช้าง มีแกะด้วย เฮ้ย อัน เมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะไม่ เชื่อก็ย้อนดูคลิปเอาเองก็แล้วกันนะผมไม่ได้ปรับอะไรเลย แม่งเจอหมู่บ้าน โอเคแล้วกูจะฆ่าแกะไหมวะเอ้ยฆ่าได้เนื้อกูกินเนื้อ เชี่ยโชคดีไปไหนวะ มูลไข่ ไป ขึ้นมามึงก็โดนเผาอ่ะเฮ้ยเชี่ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ยโอ้ยเอ้าทำอะไรวะ เฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก อย่าอย่า อย่าอย่า อย่านะกูจะแตกแล้วเอฟเฟก ขึ้นก่อนขึ้นก่อนกูจะแตกกูจะแตก เราไปหมู่บ้านก่อนแล้วค่อยขุดดีไหม เอาไปสัก3 อัน หยัดไม่หยัด เราอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไหมหรือยังไงดี หรือว่าควรอยู่หรือไม่ควรอยู่ไม่รู้อะ ของคนเยอะเลย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยตัดนะเดี๋ยวผมจะใส่เพลงเข้าไป ถ้าเพลงคอเบาๆครับเพลงสักประมาณ20 นาทีเอาเป็นไงล่ะ เฮ้อลงสัก20 นาทีนั่นเลย เป็นวิดีโอที่ยาวนานชิบหาย โอ้โห หมู่บ้านใหญ่จริงๆอยู่ได้ไงวะ เราจะเข้ามาปล้นหมู่บ้านนี้ มีเตียงนอนขอบคุณ มาดีกว่า เวลาเราจะนอนเราบอกไปแล้วไงเราอยู่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่ชิบหายเลยผมคิดว่าผมจะสร้าง โอเคครับผมคิดว่าผมจะปิดอันนี้ให้หมดเลยแต่ คงต้องเป็นหลายๆ part เพราะผมต้องไม่เสียเวลาขุดดินอีก ให้บ้านนี่ใหญ่ในเป็นที่อยู่ของเรา นั่นจองตรงนี้ก่อนจองตรงจองก่อนจองก่อนจองก่อน โอ้จม
กินน้ำไหมแม่ชงให้ อย่าเสียบแบตเล่น
ไปหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ไปเลย ตัดออกไม่ได้ครับตัด มันตัดยากขี้เกียจ ตรงนี้จุดดีสุดผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นบ้านผม มีทิ้งขยะด้วย แล้วก็มีนี่ด้วยแล้วก็ด้านในก็มีของไม่มีเตียง โอเคนี่คือบ้านของกู มีเพชรอะมีเพชรอะ เอาอาหารมาก่อน ตรงนี้คิดว่าเป็นบ้านของผมดีกว่า เพราะฉะนั้น ไม่มีเตียงนอนสินะ แม่งเลยครับผิด เราจะถอนต้นไม้ออกให้หมด แล้วแต่ผมตัดสินใจแล้วผมอยู่ที่นี่ตลอดไป แล้วสปอนช้างให้ผมพูดไม่ต้องสนใจแม่งอะ เอาเป็นว่าที่นี่คือจุดสปอนของผม ระนะ เสียว โอเคเป็นทางฮารุไม่เสียวเลย สึกปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม คุณผู้ชมคิดไงครับคอมเมนต์นะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ คอมเมนต์บอกให้คอมเมนต์ไง แม่งสักคลิปกูก็ไม่มีใครคอมเมนต์เลยรู้สึกเศร้าใจตรงนี้เป็นบ่อน้ำก็ น้ำ infinity ซะด้วย ที่นี่แหละที่เหมาะกับพวกเรา ก่อนอื่นเราจะถางต้นไม้ออกให้หมดก่อนนะและผมก็ อาจจะเป็น part หน้าหรือไม่รู้ part ไหนแหละ ผมจะทำการไม่แอบเล่น เดี๋ยวหาว่าเอ้ยพี่แอบเล่นเด้ขี้โกงขี้โกง มุกอะไรวะเนี่ย เราจะหอนในหมู่บ้านนะแต่ไม่หอนนอกหมู่บ้านเพราะในหมู่บ้านนี่หอนปุ๊บน่าจะสร้างบ้านหนึ่งหลังเลยเนี่ย แต่ผมไม่สร้างผมอาศัยอยู่กับ MBC SBC บ่าว Epic ตรงนี้ใช่ไหม ตัด เอา โอ้แค่ตัดต้นไม้ในหมู่บ้านดูดิขวานก็แบบเลือดเกือบ ครึ่งแล้วเนี่ย แสดงว่าขวานมันอ่อนจริง ไฟมันลุกเต็มใจ โอ้เมื่อไม่ไฟลุกขึ้นเจ็บจ้า ผมคิดว่า น่าจะใช้กำแพงหินนะ เอาให้มันอาณาจักร น่าสนใจ ถ้าอยากให้ทำต่อก็กดไลค์1ไลค์พอละ เพราะบางคลิปมันก็ไม่มีใครกดไลค์กูอะ ขอสัก1ไลค์ก็ยังดีเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมกดไลค์ผม1ไลค์ปุ๊บผมจะกดให้คุณผู้ชมด้วย เอฟเฟก ผมจะบอกว่าเย้เย้เย้ดีใจจังเลยดีใจจังเลยที่กดไลค์ให้ มุกเหี้ยอะไรเนี่ย ต้นไม้แม่งแถวนี้โคตรรกเลย ตัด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  โอ้แถวนี้ไม้เยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะรวยไม้แล้วตอนนี้ดูดิไม้64แล้ว ขวานก็ใกล้พังแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนลงถ้ำ ผมจะสอนที่สำหรับคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ นี่คือเตาเผาครับ ให้กดทำการแบบนี้นะ เอาไม้มาก่อน เท่านี้ เข้าไปปุ๊บ ช่วงแรกถ้าคุณหาอาหารไม่ได้ให้ทำแบบนี้ เอาไม้แปรรูปเอาที่เป็นเชื้อเพลิงอ่ะไว้ด้านล่างเป็นเชื้อเพลิง ด้านบนปุ๊บ แล้วมันจะเผาให้ แล้วคุณส่วนใหญ่ก็จะถามว่า แล้วมันจะเป็นอะไรเหรอครับพี่ ก็ในชีวิตจริงอ่ะ เอาไม้ไปเผาใช่ไหม มันก็จะได้ถ่าน ถูกต้องไหม มันก็จะอ่านว่า charcoal แบบนี้นะ เดี๋ยวรอเก็บถ่านแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดมาอีกครั้งหนึ่ง เราทำการได้ถ่านเสร็จปุ๊บ เอามาไว้แบบนี้ แล้วก็ครับ horse หรือว่าไอ้เหี้ยไฟ เอ้ย กล่องแม่งชั่ว หรือว่าไฟนั่นเอง ตืดๆ แบบนี้ แล้วก็ถ่านที่เหลือก็เอาไปเผาเนื้อเผาอะไรอะ เอาเผาไปเผาเนื้อ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้ว เราต้องไปขอนอนจาก NPC สักบ้านไหนบ้านหนึ่งก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะไปปล้นต่อ ก็ตัดมัน โอเค เช้าแล้ว เราจะไปปล้นต่อครับ ดูเหมือนว่าเวลาของเรานั้น เหมือนว่าใกล้จะจบลงแล้ว วู้ ห้องสมุด ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นโต๊ะ enchant เวลาของเราเหลือแค่นี้แล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะจบคลิปแล้วแหละ แต่ขอไปหาบ้านนี่ก่อน ขอตัดแป๊บ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้
จะว่าห้ามชาร์จแบตไปเล่นโทรศัพท์
แป๊บ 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 ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ตัดออกไม่ได้นะ ตัดออกไม่ได้นะ ตัดยาก เข้าใจไหม จบไปเพียงเท่านี้นะ